ไม่เกิน7 วันพบพระนิพพาน ถ้าเรารู้จักจริตของเรา พิจารณาจริตของเรา รู้จักกรรมฐานที่จะพึงใช้ให้ถูกต้อง แล้วใช้ได้ทันท่วงที เมื่ออารมณ์นั้นเกิดแล้วก็คลายตัว พอรู้สึกตัวขึ้นมา ใช้กรรมฐานประเภทนั้นหักล้างเรื่อยไป จนกว่าอารมณ์นั้นจะสิ้นไป แต่ถ้าอารมณ์อื่นพลอยเกิดขึ้นมาอีกก็ใช้กรรมฐานที่ถูกต้องตามพระพุทธเจ้าสั่งสอน หักล้างให้มันสิ้นไปอีกเหมือนกัน อย่างนี้ไม่ช้าไม่นาน อย่างเร็วที่สุด 7 ปีเราก็พบพระนิพพาน หากว่าทำถูกต้องปานกลางก็ไม่เกิน 3 ปี ถ้าหากปฏิบัติอย่างเข้มแข็ง ระมัดระวังอารมณ์อยู่เสมอ ไม่เกิน 7 วันพบพระนิพพาน เราต้องการเฉพาะนิพพานจุดเดียวสมาธิต้องทรงตัว วิปัสสนาญาณต้องทรงตัว พรหมวิหารสี่ต้องทรงตัว ต้องระงับนิวรณ์5ประการ จิตมีการคล่องในสังโยชน์ทั้ง10ประการ คำว่าคล่องคือว่ามีความเข้าใจในสังโยชน์10ประการทั้งหมด ถึงแม้ว่าเราจะยังตัดไม่ได้ แต่ก็ต้องคล่อง ก็หมายความว่าสักกายทิฏฐิอย่างต่ำคือ นึกว่าตาย อย่างกลางคือนึกว่าร่างกายมันจะต้องตายและสกปรก มีชีวิตอยู่ก็เต็มไปด้วยความสกปรก อย่างสูงสุดคือ ร่างกายไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา โดยมากก็จะใช้ข้อสุดท้ายกับข้อที่สอง ต่อจากนั้นความมั่นใจในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระอริยสงฆ์และระงับอารมณ์ของกามคุณ ระงับอารมณ์ของโทสะ เล่นฌานให้คล่อง แต่ไม่ติดในฌาน ไม่มีการถือตัวว่า คนกับคน คนเหมือนคน คนเท่าคน เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน จิตไม่ฟุ้งซ่าน คือจิตหวังคิดว่า เวลานี้เราตาย เราไปนิพพานกันแน่ เราไม่ต้องการ มนุษย์โลก เทวโลก พรหมโลกเราต้องการเฉพาะนิพพานจุดเดียว ที่นิพพานกิจอื่นที่จะพึงทำไม่มี ในนิพพานที่พระพุทธเจ้าบอกว่า เมื่อทำกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำไม่มีอีก ตามบาลีว่าอย่างนั้น หลวงพ่อก็เลยคิดแบบที่อิงธรรมะ คิดว่าเมื่อตัดกิเลสเสร็จแล้ว กิจที่จะพึงตัดส่วนอื่นไม่มี เราเข้าใจแค่นี้ไม่ใช่เข้าใจคนเดียว เสือกเทศให้ชาวบ้านเข้าใจอย่างนั้นด้วย ต่อมาหลายปีแล้วนะ ท่านพาไปนิพพาน ท่านบอกว่ากิจอื่นที่พึงจะทำในนิพพานไม่มี ก็ถามท่านว่า เมื่อมาถึงนิพพานแล้ว กิจในการตัดกิเลสยังมีอีกหรือ ท่านบอกไม่ใช่ กิจการตัดกิเลสมันตัดมาแล้ว จึงเข้าเขตนิพพานได้ แต่ถึงนิพพานกิจอื่นจะพึงทำไม่มี หมายถึงว่าเทวดาก็ดี พรหมก็ดี หมอนวางตรงนี้จะไปวางตรงโน้น ถ้าหากไม่เอามือหยิบก็เอาใจนึกว่าหมอนจงมาตั้งตรงนี้ เดินไปตรงนั้นมันเป็นที่โล่ง อยากจะนั่ง ขอเตียงตั่งจงปรากฏตรงนี้ แล้วก็นั่ง แต่ที่นิพพานแม้แต่อารมณ์นึกก็ไม่มี ถ้าอะไรจะสมควรจะปรากฏเอง อย่างเดินไปกลางบริเวณอยากจะนั่ง พอนั่งปั๊บ ไม่รู้ตั่งมาจากไหน เราลุกขึ้นแล้ว ไม่ต้องเก็บเตียงเก็บตั่ง มันก็หายไป มันจะมาพอเหมาะพอดี พระพุทธเจ้าท่านเลยอธิบายว่า ขึ้นชื่อว่ากิจอื่นไม่ต้องทำ มันเป็นอย่างนี้ อะไรก็ตาม ทุกอย่างไม่ต้องทำ ก็เลยมานึกตามคำท่าน นิพแปลว่าดับ ดับความรู้สึก ดับความเหน็ดเหนื่อย ดับความลำบาก มันไม่มีที่นั่นอีก คือว่าต้องเหนื่อยก็ไม่มี อย่างนอนจะเอาหัวไปทางนี้ หมอนก็วิ่งมาทางนี้ จะวางเอาหัวไปทางโน้น หมอนก็วิ่งไปทางโน้น ฉะนั้นที่แปลบาลีมากันผิดๆ ไม่ต้องเอาคนอื่น เอาหลวงพ่อเองเข้าใจไม่ถูก คือความจริงมันมีเกินกว่าเราคิดว่าเป็นไปได้ ที่ท่านบอกว่าในเมื่อชำระจิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว กิจที่จะพึงทำไม่มีอีก เราก็ไปนั่งคิดว่าการตัดกิเลสไม่มีอีก เพราะมันตัดหมดแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องพูดให้ฟัง แต่ก็เข้าใจเพียงแค่นั้น ต่อมาเมื่อพบความจริงเข้าจึงรู้ว่า กิจอื่นที่ต้องทำไม่มีอีก ไม่ใช่หมายถึงการตัดกิเลสอย่างเดียว หมายถึงทุกอย่างที่ต้องทำ ไม่มีแม้แต่ใช้อารมณ์ คิดว่าบ้านจงเป็นสีนี้เถอะ เตียงต้องตั้งตรงนี้ ตั่งจงตั้งตรงนี้ ขันวางตรงนี้ ไม่มีอะไรจะสมควรไปตามนั้น สำหรับอารมณ์จิตที่เป็นฌานในพรหมวิหารสี่ก็คือ มีอารมณ์อยู่อย่างนี้เป็นปกติ ไม่มีความหวั่นไหวต่ออาการใดๆที่เข้ามากระทบกระทั่ง แทนที่จะเกลียด แทนที่จะโกรธ เราก็ยังมีเมตตาความรัก เรามีความกรุณา สงสาร มีจิตใจอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยา เมื่อเขาพลาดพลั้ง เราไม่ซ้ำเติม ถือว่าเป็นกฎของกรรม นี่ว่ากันโดยอาการของการทรงพรหมวิหารสี่ให้เป็นฌาน คำว่าฌานไม่ใช่นั่งหลับตา ฌานหลับตามันไม่จริง ฌานจริงๆนั่นก็คือว่าอารมณ์ทรงอยู่เป็นปกติ หลับตาหรือลืมตา พูดอยู่คุยอยู่ ทำงานอยู่ จิตใจเยือกเย็นมีความสุข ปรารถนาที่จะเกื้อกูลบุคคลที่มีความทุกข์ให้มีความสุข นี่ชื่อว่าฌานของพรหมวิหารสี่ คืออารมณ์สี่ประการนี้ต้องทรงตัว จะทรงตัวได้เพราะอะไร เพราะว่าใจของเขาทรงอิทธิบาทสี่ คือฉันทะ เรามีความพอใจในพรหมวิหารสี่ วิริยะ อาการอย่างไรที่เขาจะขัดข้อง หรือความโหดร้ายของใจมันจะมีขึ้น อารมณ์อิจฉาริษยามันจะมีขึ้น อย่างนี้เราต้องใช้วิริยะ ความเพียรเตือนใจว่า นั่นมันเป็นความเลวของจิต มันไม่ใช่สถานะที่สร้างความเป็นมิตร สร้างความสุข หาความสุขมาให้ตน อารมณ์ที่เป็นอกุศลอย่างนี้จะต้องไม่มีสำหรับเรา เพียรทำลายมันเสีย จิตตะ เอาใจจดจ่อ มีความรู้สึกนึกอยู่เสมอ ในเรื่องของความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อย่าไปท่องแบบนี้ เรื่องของความรัก ความสงสาร ความไม่อิจฉาริษยาใคร ใจวางเฉยต่ออารมณ์ทั้งปวง ดูตัวอย่างพระพุทธรูป ทำใจของเราให้เหมือนใจของพระพุทธรูป พระพุทธรูปท่านยิ้มอยู่ตลอดเวลา หนาวก็ยิ้ม ร้อนก็ยิ้ม ใครเขาจะเอาอะไรไปถวายก็ยิ้ม เขาไม่ถวายก็ยิ้ม เขาด่าท่านก็ยิ้ม เขาชมท่านก็ยิ้ม พระพุทธรูปไม่มีจิตวิญญาณ แต่ว่าเรามีจิตวิญญาณ ควรทำอาการของใจ คือวางเฉย เช่นเดียวกับพระพุทธรูป นี่ว่ากันถึงอารมณ์ของการทรงฌานของพรหมวิหารสี่ แต่ว่าการทรงฌานเพียงเท่านี้ยังดีไม่พอ เพราะอะไร ดีไม่ดียังไม่ใช่พระอรหันต์ นี่เราก็ต้องทรงให้มันดีไปกว่านั้น ทีนี้เมื่อกี้เราพูดกันว่า เรื่องเมตตา ความรัก กรุณา ความสงสาร ต่อแต่นี้ไปเราก็สร้างความรัก สร้างความสงสารในตัวเราให้มาก ทำอารมณ์ให้ก้าวไปสู่ความเป็นพระอนาคามี สำหรับพระสกิทาคามี ผมไม่ขอพูดถึง ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าคนที่ทรงพรหมวิหารสี่ ถ้าทรงพรหมวิหารสี่จริงๆ นี่การเป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามีอยู่ในกระเป๋า ไม่ต้องมีอะไรมาก พออริยะสองระดับนี้อยู่ในกระเป๋าแน่นอน เป็นอันว่าได้กันแน่ ไม่มีทางจะหลีกพ้นไปได้ ถ้าหากว่าทรงพรหมวิหารสี่จริงๆต้องเป็นพระอริยเจ้าขั้นนี้ได้จริงๆถ้าทรงไม่จริงมันก็ลงนรกเท่านั้นแหละขาดพรหมวิหารสี่ตัวใดตัวหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรหมวิหารสี่ถ้าเราพร่องตัวใดตัวหนึ่งหรือข้อใดข้อหนึ่งนั่นคือเราลงนรกแน่ พรหมวิหารสี่ผมบอกได้แล้วว่าเป็นอาหารเลี้ยงจิตในด้านศีลเลี้ยงสมาธิเลี้ยงปัญญา เป็นอันว่าการเจริญพรหมวิหารสี่นี้เป็นพระอรหันต์ง่ายที่สุด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามีแต่สภาพเย็น